สวัสดีครับ พวกเรา ไอ ที Hero วันนี้เราจะมาแนะนำในหัวข้อเรื่องการแชร์หน้าจอหรือการ Share Screen บน Microsoft Teams นะครับผม จะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ โอเคครับผมขั้นตอนในการ Share Screen หน้าจอบน Microsoft Teams นะครับ ให้เราเลือกมาที่ลูกศรชี้ขึ้นนะครับผมจะเป็นเมนูตรงนี้นะครับ ที่เขียนว่า Open Share Tray นะครับ เมื่อเรากดแล้วจะมีด้านซ้ายมือเป็นเมนูเด้งขึ้นมานะครับผมซ้ายมือล่าง เขียนว่า Desktop and Windows นะครับ ให้เราเลือกได้เลยนะครับ ตอนนี้จะมีสกรีนให้เราเลือกนะครับผมอยู่สองสกรีน เพราะผมต่ออยู่สองจอนะครับ ให้เราเลือกที่สกรีนหนึ่งนะครับผมถ้าเลือกสกรีนหนึ่งคือฝั่งตรงข้ามจะเห็นเราทั้งหมดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมกดแชร์ไปเลยนะครับผมเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ทางฝั่งตรงข้ามหรือคนที่เราสนทนาด้วย ก็จะเห็นหน้าจอเราเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับผม ถ้าเราต้องการหยุดแชร์หน้าจอนี้นะครับ ให้เรากลับมาที่ Microsoft Teams แล้วเลือก Stop Sharing นะครับ เท่านี้ฝั่งตรงข้ามก็จะไม่เห็นหน้าจอที่เราแชร์นะครับผม โอเคครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม หากมีคำถามหรือข้อสงสัยท่านสามารถแอดไลน์มาคุยกันได้ที่ แอท ไอ ที ฮีโร่ แล้วเจอกันใหม่กับ ไอ ที Hero ครับ ขอบคุณครับ